ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่ใน map เอ่อ ที วี Defense เนาะ map ของคนไทยนะครับ map ของคุณนี่เหมียวเด็กนะครับผมถ้าเข้ามาในโค้ดเนาะเขามีโค้ดด้วยนะครับอย่างผมบอกฮะแต่ว่าโค้ดเนี่ยหมดอายุไปหลายอันแล้วนะครับ ผมใส่ได้แค่สองอันเองนะ อาจจะมีโค้ดใหม่ที่ผมไม่รู้ก็ได้นะครับ ก็ผมเห็นเขาอัปเดตนะครับ อัปเดตมาใหม่ก็คือตัวนี้ Special Tower Clock Scientist นะครับผมตัวนี้เห็นเขาบอกว่าเงื่อนไขการได้ก็สามารถได้จากเอ่อ Endless Mode เนาะสองร้อยเว็บ ไม่รู้ว่าคนละตัวกันหรือว่าตัวเดียวกันนะครับผม ก็อย่างผมเห็นนะฮะ คือผมเล่นมานิดนึงนะฮะเราจริงผมอัดไปรอบนึงนะฮะ แต่ว่าไฟล์มันเสียนะครับ เลยมาอัดใหม่อีกรอบนะ เซ็งมากเลย เรามียอดโดนโดเนทนะครับ ก็ด่านนะฮะ มีหลายด่านมากนะครับ โมเดลเขาออกทำมาน่ารักมากเลยนะครับผม แล้วก็เนี่ยฮะ ผมเล่นไปประมาณนึงนะอย่างที่บอกครับ มีเงินมันอยู่ห้าพันเนาะ ก็อีเวนต์เนี่ยมันกำลังจะหมดแล้วด้วยนะฮะ ยี่สิบห้าวันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่บอกนะ แสดงว่าอันนี้จะไปก่อนนะครับ อีสเตอร์นะครับ คืออีสเตอร์เนี่ยใช้ไข่อีสเตอร์นะครับ ผมไม่รู้ว่ามีวิธีแบบโหมดของเขาหรือเปล่านะครับ ที่ลงแล้วได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าเอ่อตัวอีสเตอร์เนี่ยสามารถหาได้ตาม map นะฮะ คือเข้าไปใน map เนี่ยมันจะมีไข่ spawn อยู่ตาม map นะฮะ เราสามารถเดินไปเก็บได้นะครับ แล้วก็เอามาสุ่มครับผม ผมก็สุ่มไปแล้วนะครับนิดหน่อย ก็คือได้ตัวนี้มาเนาะ อันนี้เป็นตัวฟาร์มนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ตัวฟาร์มตัวนี้ ส่วนอีเวนต์มีมีนะครับ ก็คืออีเวนต์มีนะครับ คืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ คือแต่ละตาเนี่ย บางทีก็ได้หนึ่งบ้าง บางทีก็ได้สองบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นว่า เอออาจจะมี special unit นะฮะที่ปล่อยออกมา แล้วเราฆ่าเราถึงจะได้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ส่วนสงกรานต์นะครับ มันจะมีด่านของเขาเนาะ Water Festival นะครับ แต่วันนี้เรามาลองสุ่มนะฮะ ใน summon ก่อนดีกว่านะครับ ผมเข้าเกมมาเนี่ย ผมกดสุ่มนะฮะ สองร้อยนะครับ ครั้งแรกได้ตัวนี้เลยนะครับ ถือว่าโชคดีมากหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็นพวกคล็อกนะฮะ แล้วก็ดิวนะครับผม ว่าสองตัวนี้เก่งมากนะครับ เรามาลองกดสุ่มกันนะครับ สิบรอบนะครับ ปึ๊บ เอ่อ มีได้ สามเปอร์เซ็นต์ มานะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้เกลือมากขนาดนั้นนะฮะ เรามากดสุ่มอีกรอบนะฮะ ปึ๊บ เอาจริงดิ นี่นายจะไม่ให้ฉันได้ตัวอื่นเลยกันยังไง โอ้โห เรามาดูยอดรวมฮะ ได้ทีวีโกมานะครับ ก็มีอัปเกรดนินจาทีวีนะครับผม ไม่รู้ว่าตีแล้ว slow กันไหม อ่า ใช่ใช่ เพราะว่านินจาทีวีตัวนี้นะฮะ ตีเขามีตัวการ slow นะครับ slow unit เนาะ ที่เขาตีนะฮะ เนี่ย skill slow นะครับไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามวิเนาะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ มองว่าถ้าเอาไปเอาตัวนี้ดีกว่าเนาะ ก็มีอะไรมั่ง นี้ทีวีโก อันนี้ซามูไรทีวี อันนี้แดน นี่เป็นตัวให้เงินนะฮะ แต่ว่าผมใช้ตัวนี้น่าจะดีกว่าเนาะ เพราะเขาได้ร้อยแปดสิบเลยนะฮะ อันนี้เขาได้แค่ร้อยห้าสิบเนาะ ค่าเกียรติต่างกันนิดหน่อยครับ ค่าเกียรติต่างกันสามห้าสิบบาทนะครับผมก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ก็สุ่มต่อนะครับผม ทีละหนึ่งครั้งนะครับ หวังว่าจะได้อะไรดีๆนะฮะ รู้สึกว่าดวงน่าจะหายไปกันหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งครับเนี่ย โอเคครับ ดวงน่าจะหายไปกันหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ไม่ได้อะไรดีๆแล้วนะครับ รู้สึกว่าตัวละครเนี่ย ตัวซ้ำๆเนี่ยสามารถขายได้เนาะ ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูในอีเวนต์กันนะครับผม อีเวนต์นะครับ อย่างบอกนะอีสเตอร์นะครับ จะต้องเก็บไข่ใน map เนาะ จะ spawn ตาม map นะฮะ ก็มีแต่ว่าเราสามารถเติมด้วย Robux ได้เนาะ เรามากดลองดูดีกว่านะครับ อันนี้ได้ตัวง่ายสุดนะครับ อีกรอบนะครับ อีกรอบนะครับ รอบท้ายนะครับผม โอ้โห เกลือมากนะฮะ นี่ถ้าผมกดสุ่มได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่จะเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะ เราลองดู summon นะฮะ ตัวเป็นเอ่อมีมีนะฮะ summon มีมีเนาะ เป็นทีวี dog ทีวี green fox ก็คือเป็นรูปมีนะฮะ เรามาลองกดนะครับผม ปึ๊บ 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 ตื้อโอเคครับ ได้ดีสุดน่าจะเป็นตัวนี้เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเกลือเลยนะครับผม เดี๋ยวก็ ผมจะมาลองเล่นเอ่อในโหมดของ ไหนๆก็เอานี้เอานี้ไปด้วยนะฮะ Apple ที วี Cat ที วี เนาะ อันนี้เขาตีเป็นตัว buff นะครับ อันนี้เขาเป็นตัว buff เนาะ buff ระยะนะครับ จาก สิบ ไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถือว่าเยอะมากครับ แล้วระยะของตัวเขานี่คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ โอ้ เขาเออ skill เขาจะ boost ใน area ของเขานะครับ ก็คือในระยะของเขานะครับ ถ้าอัพเต็มคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบหก เนาะ คือจะ buff ในวงของเขา สิบหก เนาะ ค่าอัพนี่ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ เรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับ ผมจะลองเล่นในสักโหมดเอ่อสงกรานต์ผมไม่รู้ว่าอาจจะยากมากไหม ผมลองเล่นใน normal แล้วกันนะ ปกติเนาะ แล้วก็เอาไว้เจอใน map ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน map ที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อู้ map สวยมากเลยนะครับเนี่ย map สวยมากเลยอะ เดี๋ยวนะศัตรูมากี่ทางเนี่ย มาสองทางใช่ไหม ใช่หรือเปล่า น่าใช่นะศัตรูน่าจะมาสองทางเนาะ เอ่อ แล้วบ้านเราอยู่ไหน อ๋อ บ้านเราอยู่ฝั่งนู้น โอเค ศัตรูจะมามาจบที่ทางนี้ อ๋อ หรือว่าศัตรูมาทางเดียว ว่าประตูมิติมีทางเดียว โอเค ถ้างั้นเราก็วางกันไว้ก่อนนะฮะ เผื่อมาหลายทางเนาะ ว่า แบบนี้มาหลายทางกันเยอะนะ อ๋อ ไม่ใช่ ก็คือมาสองทางนะ คือเขาจะมาจากทางนี้ กับทางนี้ แล้วบ้านเราเนี่ยอยู่ทางนี้ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ทำไม นายถึกจังเลย เรามีเลือดบ้านหรือเปล่า หรือว่าเข้าทีเดียวแล้วก็บ้านพังเลย ไม่เห็นมีเลือดบ้านบอลเลย ปึ๊บ อ่ะ ไม่พังเลย อ่ะ นี่ไง เลือดบ้านอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค โอ้ งั้นเรามา auto skip เลยนะครับผม เพื่อว่า เราจะได้ไปมีเงินนะฮะ ในการวางตัวละครเนาะ อัปเกรดตัวละคร จะไหวไหมครับเนี่ย นายจะไหวใช่ไหมเพื่อน ทีวีวอเตอร์ ทำไมหน้าตานายแลดูเบื่อหน่ายจัง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มวางฟาร์มตังค์นะฮะ นี่ครับผมฟาร์มนะฮะ วางฟาร์มไว้ เอ่อ อย่างผมเคยบอกก็คือมันจะมี เอ่อ ไข่อีสเตอร์เนาะ ตาม map เดี๋ยวลองเดินหาดูสักหน่อยนะครับ ว่า map นี้มีหรือเปล่านะฮะ แต่ map ที่ผมเล่นฟาร์มประจำคือมีนะครับ นี่คือ map แรกเนาะ ฟาร์มง่ายดี เอ่อ ผมไม่เห็นนะ โอเค เดี๋ยวอัปเกรดกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าบ้านเริ่มเข้าไปเยอะแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววางตัว slow หน่อยดีกว่า ทำไมกดไม่ติดอ่ะเนี่ย โอเคครับผมวางตัว slow หน่อยฮะ โอ้แย่แล้วครับ โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว จะไหวไหมเพื่อน นายจะไหวหรือเปล่า เราขอตังค์อีกหน่อยได้ไหม เราจะได้เอาตัวนี้ขึ้นมาได้ โอ้ แย่แล้วครับมีแย่เลย ผมวางฮะ โอ้จะไหวไหมครับเนี่ย รู้สึกไม่น่าจะไหวนะฮะ ผมอาจจะต้องมีตัวที่เก่งกว่านี้นะครับ เพราะว่า ดูฮะ เลือดเข้ามาเป็นหมื่นสองนะครับเนี่ย แล้วผมกด skip รัวๆนะฮะ หรืออาจจะไหวนะฮะ ผมว่าไม่น่าไหวนะฮะ ดูครับหมื่นสองตัวนี้เข้าเท่าไหร่ พันสี่พันสี่ก็น่าจะเรียบร้อยฮะ ยังเหลืออยู่นะเราอัปเกรดแล้วกัน ไม่ไหวนะฮะ คือเลือดเขาเยอะมากฮะ คือเมกาทีวีเนี่ย ตัวที่ผมแบบดีที่สุดนะฮะ ในตอนนี้ที่ผมมีอ่ะ damage เขายังตีไม่ถึงพันนะครับ โอ้ แต่ว่าเราก็ยังได้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอที่ล็อบบี้นะ เดี๋ยวไปเล่นกันโหมดอื่นเนาะ โอเคครับ ก็กลับมาที่ล็อบบี้แล้วเนาะ คือเมื่อกี้มันเอ่อยากเกินไปนะฮะ ตัวผมยังอ่อนแอเกินนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นเนาะ ตัวผมว่ามีดีแค่ตัวนี้ฮะ เมกาทีวีแมนเนาะ damage หกร้อย เออ ผมลืมระบบนี้เลยนะฮะ อ่า ระบบนี้ ไม่ใช่เป็นระบบสุ่ม เอ่อ เหมือนค่าพลังต่างๆหรือเปล่า เช่นได้ระยะเพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้นเลยนะ แต่ผมลองกด random นะฮะ อ่า นี่ไงได้เล็ก ตัวนี้เล็กไม่ค่อยอยากได้อะไร อยากได้เป็น cooldown ไม่ก็ damage เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าระยะเขาค่อนข้างไกลอยู่แล้วเนาะ ลองกดสุ่มอีกรอบได้ไหม ได้เล็กเหมือนเดิมเหรอ random อีกรอบ ได้เล็ก what อ๋อ เล็กได้ง่ายสุดเนาะ นี่ฮะ นี่คือ เอ่อ ที่เขามีเนาะ ลองสุ่มต่อนะครับ อู้ นี่คืออะไรเอ่ย อู้ สองเปอร์เซ็นต์ครับผม บวกสามสิบเล็กนะฮะ แล้วก็ลบยี่สิบห้า cooldown นะครับ โอเคเลยครับเนี่ย โอเคเลยครับ เอ่อ ถือว่าเหลือเนาะ เหลือไว้ด้วยนะ แต่ผมลองกดสุ่มตัวนี้นะครับ ว่าตัวนี้เป็น เอ่อ ตัวเริ่มต้นนะ ผมจะกดสุ่มทีเดียวพอนะครับ ได้ระยะมาเนาะ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าได้ระยะมา แต่ว่าจริงๆผมอยากได้ cooldown นะ อ่า เอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ลองมาเล่นในด่านที่ผมฟาร์มประจำนะฮะ ก็คือด่านนี้เนาะ เลเวลหนึ่ง จะฟาร์มโหมดนี้นะฮะ โหมด hard นะครับ ถ้างั้นเอาไว้เจอกันใน map ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ดูเหมือนว่า ตัวที่ผม เอ่อ วางอ่ะ ไอตัวที่ผมเอาไปสุ่มนะฮะ เหมือนจะไม่ได้ equip เองเนาะ มันเอาออกนะฮะ แต่ว่าช่างไปก่อนนะฮะ เรามาดูนะฮะ map เนี่ยเขาทำมาดีนะฮะ แล้วก็นี่ฮะเขาจะมีนะฮะ ไข่นะครับ คือใน map เนี้ยเขาจะ drop อยู่ตรงนี้นะครับ กับ เอ่อ อีกที่หนึ่งที่ผมเจอก็คือตรงนู้นเนาะ เขาจะรอกันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าบางทีนะโชคดีนะมีสองอันนะ ก็จะมีเกิดอีกตรงนู้นอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า เราก็มาวางครับ เราวางตัวฟาร์มตังเนาะ เสียดายนะครับ ที่ไม่ได้เอาเมกาทีวีมารีวิวนะฮะ นิสัย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่า หายากนะครับ โอเคเรามาอัปเกรดก่อนนะ อัปเกรดแล้วก็วางนะครับ วางตัวเพิ่มนะครับ บางตัวก็ปล่อยหลุดไปได้นะครับ เพราะเนื่องจากเราไม่ได้วางตัว แอล อี มาเนาะ แต่ว่าเนื่องจากพวกนี้ไม่ได้ทำ damage ที่แรงมากนะครับ ปล่อยเขาหลุดไปก็ไม่เสียหายแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามีแค่นินจาทีวีนี้จะไหวหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าไหวนะครับ เพราะงั้นผมอาจจะต้องวางเขาเยอะๆนะครับ เพราะงั้นผมต้องอัปเกรดเงินให้เยอะที่สุดนะครับ ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ เอาเอาระยะตัวเพิ่มระยะให้เขาก่อนนะอุ๊ยน้องตัวเล็กจังเลยอะ ระยะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้ยังพอเอ่อแท้งไหวอยู่นะฮะ เลือดเลือดบ้าแท้งก่อนนะ เราต้องให้บ้าแท้งเลือดไปก่อนเนาะ ขอโทษด้วยนะ ต้องให้นายแท้งเลือดไปก่อนนะ ครับ อัปเกรดนะ อัปเกรด ต้องรีบอัปเกรดตรงนั้นนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว สู้ไม่ไหวนะครับ เห็นไหมฮะ มีตัวเริ่มมีตัว damage เยอะๆ เลือดเยอะๆแล้วนะครับ เอ่อ อัปเกรด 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 พวกนี้เท่าไหร่ ห้าสิบนะฮะ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เอ่อ ผมต้องวางเพิ่มนะฮะ โอ้ย โอ้ย โดนทีละห้าสิบถึงจะเล็กน้อย แต่ว่าถ้าโดนเรื่อยๆก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย วางไว้ประมาณนี้เนาะ ตัวฟาร์มตัง ผมวงฟาร์มเยอะหน่อยครับ โอเคนะฮะ ผมวางตัวฟาร์มตังทั้งหมดหกตัวเนาะ อ่า เกมเนี้ยมีระบบอันนี้นะฮะ อัปเกรดนะฮะ อัปเกรด เอ่อ tower limit เนาะ ตอนแรกคือจะมีสิบนะฮะ อันนี้ผมกดอัปเกรดมาเป็นหนึ่งเนาะ เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ มันจะมีให้อัปเกรดอยู่นะครับ แล้วก็มีอัปเกรด เอ่อ money ต่อ wave เนาะ ก็คือเวลาจบอ่ะ มันจะได้เพิ่มนะฮะ ตอนนี้เราอัปเกรดตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ Apple Cat นะฮะ แล้วก็วางนินจานะฮะ วางนินจาเพิ่มนะครับ เนี่ย แล้วฟาร์มก็ฟาร์มแบบต้นๆนะฮะ ฟาร์มง่ายนะครับ หาตัวฟาร์มเงินดีๆหน่อยนะฮะ โอ้ระยะเขา buff เยอะมากนะฮะ เราให้นินจาแบกแล้วกันนะฮะ ขายทีละตัวนะครับ เดี๋ยวนะ ไม่ถึงหรอ อ๋อ ถึงนะฮะ เราต้องดูกันนะฮะว่าสามารถวางได้ไหมตรงนี้นะฮะ โอเค อัปเกรดนะฮะ ไม่โดนเหรอ อ๋อ โดนนะฮะ ต้องมาคลิกที่ตัวเขาด้วยนะฮะ ถึงจะรู้นะฮะ อุ้ย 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 นี่ฮะ ตีติดสโลนะครับ นี่ชนะแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะเอ่อสนุกเนาะ กับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวเอ่อ ตัวที่ผมหาจาก ในอีเวนต์นะฮะ ถ้าผมฟาร์มแล้วแบบได้ตัวอะไรดี ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านดูเนาะ กับเกมเอ่ออีก map หนึ่งนะฮะ Skibidi Tower Defense เนาะ คือ ผมก็ต้องไปฟาร์มอีกเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า map นั้นก็ฟาร์มเยอะเหมือนกันครับ มีแต่ map ที่ต้องฟาร์มนะ แล้วก็เน็ตผมก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ คือใช้เน็ตมือถือเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ โชคดีครับผม